ถูกหรือผิด สวัสดีครับ เล่าสู่กันฟังวันนี้ขอนำท่านมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง การปฏิบัติ ถูกหรือผิด ณ เมืองสารขัน เป็นเมืองที่ พระพุทธศาสนามีความเจริญรุ่งเรือง พระสงฆ์องค์เจ้าทุกองค์ ล้วนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ถือวินัยโดยเคร่งครัด ประชาชนพลเมือง ในเมืองนี้ก็อยู่ดีมีสุข เช้าวันหนึ่ง พระภิกษุเก้ารูป ก็ได้เดินออกจากวัด เพื่อไปบิณฑบาต ตามปกติ ในระหว่างทางนั้น ก็มีญาติโยมทั้งหลาย ได้ตักบาตร กันตามอัธยาศัย ซึ่งก็ทุกครั้งที่มีการตักบาตร ก็ได้ สวดให้ศีลให้พรกัน ตามปกติ ในระหว่างที่เดินกลับวัดอยู่นั้น ได้ผ่าน สระน้ำ ประจำเมือง ซึ่งปกติก็จะมีผู้คนเข้ามาตักน้ำ เพื่อไปใช้สอยในชีวิตประจำวัน แต่วันนี้ต่างไป มีสีกาคนหนึ่ง ตกลงไปในน้ำไม่สามารถที่จะขึ้นมาได้ แล้วที่สำคัญก็คือ น้ำลึกมาก สีกาก็ว่ายน้ำไม่เป็น พระทั้งเก้ารูป เดินมา เห็นสีกาตกลงไปในน้ำ และกำลังจะจมน้ำตาย พระทั้งเก้ารูป ก็เห็นเหมือนกัน ระหว่างนั้น ก็มีพระ องค์หนึ่ง กระโดดลงไปช่วย สีกา ไว้ แต่ด้วยความที่น้ำลึก ก็ทำให้ จีวรหลุดลุ่ย สีกาเองก็เสื้อผ้าที่ใส่มาก็หลุดลุ่ย เมื่อช่วยขึ้นมาบนฝั่งได้แล้ว ก็ยังไม่หายใจ จึงทำการผายปอดให้ โดยใช้วิธีเมาส์ทูเมาส์ จนในที่สุด สีกาที่ตกน้ำก็ฟื้นขึ้นมา จากนั้นพระองค์นั้นก็เดินกลับวัดด้วยเครื่องนุ่งห่มสบงจีวรที่เปียกปอนไปทั้งองค์ เมื่อกลับมาถึงวัดแล้ว พระทั้งเก้ารูปก็เข้ามาในโบสถ์เพื่อที่จะปฏิบัติตามกิจของสงฆ์ต่อไป ในระหว่างนั้น พระทั้งแปดรูปก็กล่าวตำหนิ พระที่ลงไปช่วยสีกา ว่าท่านทำผิดวินัย ไปถูกเนื้อต้องตัวผู้หญิง ทำให้อาบัติ ไม่สมควรที่จะเป็นพระต่อไป ให้สึก พระองค์ที่ลงไปช่วยสีกานั้น จึงกล่าวขึ้นว่า อาตมาได้วางสีกาไว้ที่ริมสระแล้ว พวกท่านยังเอากลับวัดอีกหรือ เมื่อกล่าวเช่นนี้ ท่านเห็นว่า พระทั้งแปดรูปที่ไม่ลงไปช่วยสีกา ถูกหรือผิด พระที่ลงไปช่วยสีกาจนรอดชีวิต ถูกหรือผิดครับ ข้อคิดความเห็น คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ